ท่านได้ให้ความกรุณามาเป็นประธานในพิธี การจัดงานกิจกรรมวันแม่ มอบทุนการศึกษา และวันกำเนิดอาเซียน ประจำปี 2559 มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในมหามงคลมีพระชนมายุ ครบ 7 รอบ 84 พรรษา 2. เพื่อเป็นการสร้างความรักความผูกพัน ระหว่างแม่กับลูก 3. เพื่อเสริมสร้างให้บุคลากรในสถานศึกษา มีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกัน 4. เพื่อเป็นการสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีความประพฤติดี มีคุณธรรม แต่ขาดแคลนคุณทรัพย์ 5. เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของประชาคมอาเซียน ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา และได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียนที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัด กิจกรรมครั้งนี้ จนทำให้การดำเนินงานต่างๆสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของการจัดงาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนคณะครูอาจารย์ โรงเรียนมหาวิชานุกูล ที่เคารพ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูงทุกท่าน ตลอดจนนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมวันอาเซียนในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของหัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า เป็นการแสดงให้เห็นถึงคณะคุณครูและนักเรียนทุกคน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เห็นความสำคัญของการยกย่องเทิดพระ และเห็นความสำคัญของวันอาเซียนทำให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออก ผมรู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจจากคณะคุณครูและนิสิตนักศึกษาทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมกันในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอให้ท่านภูมิใจเถิดว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ดีงาม ในการแสดงความกตัญญูกตเวทียกย่องเทิดพระคุณแม่ ฝึกให้นักเรียนได้แสดงออกในสิ่งที่ดีต่อพ่อและแม่ของตนเอง และยังมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความกระตือรือร้นอยากเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้ก้าวเข้าสู่สังคมอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิ และพร้อมที่จะพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ผมขอให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จงดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและประสบผลสำเร็จตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดงานณบัดนี้
กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะสืบเนื่องด้วยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามและให้การสนับสนุนกิจการของโรงเรียนมหาวิชานุกูลด้วยดีเสมอมานะคะในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสุภานันท์เทียนทองพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้เกียรติมอบทุนการศึกษาจำนวน 20 ทุนในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญนักเรียนที่รับทุนเข้าแถวออกมาเลยลูก รายชื่อนักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษา จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหา